สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจัดเป็นน้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็ไปดูวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีฝักมะขามอ่อน เนื้อหมูบดละเอียด หอมแดงไทย กระเทียมสับ พริก เอ่อ พริกขี้หนูสด กะปิ น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็มะนาวเอาไว้สำหรับว่ามะขามบางต้นไม่เปรี้ยวเนาะ ก็เราก็เติมนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาพริกใส่ครกนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ เมนูนี้ เราก็ตำพริกให้ละเอียดนะคะ มะขามนี่เวลาเราเก็บมานี่เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ขูดผิวเขาออกนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆเขาจะได้สีเขียวสวย วันนี้พี่การล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พอพริกแหลกละเอียดเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใส่มะขามตำนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยนะคะ วันนี้พี่การจัดมะขามเยอะ เพราะว่าที่สวนของพี่การเองนะคะ เก็บจากต้นนะคะ ถ้าเราเอาถ้าเราเอาผิวเขาออกนิดหน่อย ขูดๆเขาออกเนี่ย เวลาเราตำสีจะเขียวนะคะ ถ้าจะให้เขียวสดเนี่ย เราก็เติมมะนาวลงไป น้ำมะนาวลงไปนิดหน่อย แต่วันนี้มะขามที่ต้นเปรี้ยวแล้วนะคะ พี่การก็ไม่ได้ใส่ นะคะ วันนี้ครกอาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ ตาพอแหลกแล้วเราก็ใส่หอมแดงกะปิลงไปตำต่อได้เลยค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำพริกมะขามของเราเนี่ยไปผัดนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดนะคะ ให้เหลืองหอม แล้วเราก็ใส่ น้ำพริกมะขามที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปผัด ให้สุกนะคะ ส่วนหมูสับนะพี่การได้รวนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่การจะรวนก่อน เวลาผัดจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เรารวนหมูให้สุกนะคะ นี้เราใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ ก็จะอาจจะผัดยากนิดหน่อย เพราะเราไม่ต้องการความมัน เราก็ใส่หมูสับที่เรารวนไว้เมื่อครู่ลงไปผัดได้เลยค่ะ ถ้าใช้เป็นกระทะเทฟลอนเขาก็จะไม่ติดกระทะนะคะ แต่วันนี้พี่การไม่ได้ใช้ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ ค่อยๆผัดนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ ก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึง พอดีมะขามของพี่การเปรี้ยวแล้วนะคะ ผัดเอ่อให้สุกนะคะ สุก เดี๋ยวเราก็จะได้ไปจัดจานกันนะคะ เมนูง่ายๆ แต่แซ่บอร่อยนะคะเพื่อนๆ ชิมดูก่อนก็ได้ค่ะนะคะ เอารสที่เราชอบ ถ้าชอบหวานเอ่อนิดหน่อยปลาแรมปลาแรมเราก็ค่อยๆเติมไปนะคะ อันไหนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ลองชิมดูนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ใกล้สุกแล้วนะคะ ผ่านมาสามนาทีแล้วนะคะ ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวสุกเสร็จสับเรียบร้อยเราก็ใส่ถ้วยนะคะ น้ำพริกของพี่การก็จะไม่แฉะนะคะ ก็จะร่วนๆนะคะ เพราะว่าพี่การไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดผักนะคะ อันนั้นเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ ผักนี่พี่การก็จะแช่ด้วยน้ำส้มนะคะ ปอกมะเขือเปราะนะคะ มะเขือม่วง แล้วก็แช่ด้วยน้ำส้มนะคะ เขาจะได้ไม่ดำนะคะ แล้วก็หั่นถั่วฝักยาว อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ จัดจานจะได้สวยงาม แตงกวานะคะ แตงกวาสดๆ จัดไปสักสองลูก แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตามด้วยแครอทนะคะ ถ้าไม่แครอทถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานสดก็เอาไปต้มก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกนะคะ ให้น้ำส้มเขาซึม แล้วก็ล้างน้ำออกแล้วเราก็มาจัดได้เลยค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ เอาเอ่อ น้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับเราวางตรงกลางจานใหญ่นะคะ แล้วก็ข้างๆเราก็ใส่ด้วยเครื่องเคียงนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ